อาร์เตต้าเชื่อว่าทีมปืนใหญ่ยังมีโอกาสคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก มิเกล อาร์เตต้า ผู้จัดการทีมอาร์เซนอลกล่าวหลังเกมที่ถูกแมนซิตี้ถล่มยับ หนึ่งต่อสี่ ในเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุด ซึ่งทำให้เรือใบสีฟ้าตามอยู่ สอง แต้ม และกำลังกลับมากุมความได้เปรียบ เนื่องจากมีเกมในมือน้อยกว่า สอง เกม แม้ว่าตอนนี้ปืนใหญ่จะยังรั้งจ่าฝูงก็ตาม ทั้งนี้ลูกทีมของอาร์เตต้าไม่ชนะใครเลยมา สี่ เกมหลังสุด รวมทั้งเกมเสมอเซาท์แฮมป์ตัน สามต่อสาม จากรายงาน อาร์เตต้าพูดถึงเกมที่เหลืออีก ห้า เกมก่อนที่ฤดูกาลนี้จะจบลงว่า วันนี้เป็นเรื่องยากมากหลังจากที่เราแพ้ แต่เราต้องยืนหยัดและมองความจริงที่ว่าเรากำลังแข่งขันแบบตัวต่อตัวกับทีมนี้ มันเหลือเชื่อมาก เรายังมีเกมให้เล่นอีก ห้า เกมและอะไรก็เกิดขึ้นได้ ผมเห็นหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา และคุณต้องเชื่ออย่างนั้น